คนในชุมชนนี้วิถีของคนในชุมชนที่นี่ก็อันดับแรกก็มันมีอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเกษตรอย่างที่สองก็คือประมงถึงอย่างที่สามก็คือเราทำท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับอันนี้คือวิธีคนในเกาะลันตาบ้านทุ่งหยีเพ็งใช้วิธีอยู่แบบนี้ตั้งแต่พ่อแม่ตายายเรา แต่ว่าพ่อแม่ตายายเรานั้นแต่ก่อนเนี่ยคือมันมีอยู่สามอย่างอยู่เหมือนกันแต่แรกนั่นนะครับมันมีอยู่เกษตรประมงและก็ตัดไม้เตาถ่านคนเตรุ่นพ่อแม่เนี่ยตัดไม้เตาถ่าน แต่คนมาถึงรุ่นบังเนี่ย ได้ทำท่องเที่ยวชุมชน แต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกเรือตุกไม้ภาษาบ้านเราแต่ว่าจริงๆเรือนี้นั้นเขาเรียกว่าเรือปอกชุนเรือนี้เป็นเรือทำลายไม้ แต่ตอนนี้เรือนี้สามารถที่จะนำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมป่าได้กลายเป็น จากทำลาย มามาดูแลคือเราใช้เราใช้ความยั่งยืนนะครับเราใช้ความยั่งยืนให้ให้มันเกิดขึ้นมาในชุมชน เรือลำนี้ก็สามารถที่เรานำมันเป็นทิปของเรานะครับเพื่อ มีอยู่ที่ห้ากลึงนั้นห้าโมงเช้าเสร็จแล้วก็ ไปตอนตีตีสี่ ตอนเย็นนะครับเราใช้ช่องเวลาการใช้ในเรือนี้นะครับนี่วิธีของเรานะครับ
อืม อืม ก็คือ sunset sunrise นะครับ
มันได้อีก feel หนึ่งล่ะ
อ่า
ไอ้นี่เรามาดูตะวันขึ้นวันนี้เลยก็แสดงที่ว่าเราจะได้มาเห็นบริเวณป่าข้างๆรอบๆแต่ถ้าหากว่าเป็นตอนเย็นเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกนะครับอันนี้คือแดดร่มลมตกตีสี่นั้น เราสามารถจะเข้าไป ในลูกโคลงไปไปไปดูธรรมชาติในลูกโคลง ความร่มรื่นมันจะมีเพราะเพราะไม้มันจะหุ้ม ไม้มันจะหุ้มมาในลำโคลง
อืม ครับ
กาอีกบรรยากาศนึงเหมือนกันนะ เราไปดูในเรื่องของการทำชากัวชานะครับชาลำเพ็งของตรงยี่เพ็งหนึ่งเราสองสองก็เราไปสามารถที่ไปดูชุมชนโฮมสปาที่ทำสปานะครับหลังจากที่เราขึ้นไปจากเรือเร็วมีการเคล็ดเมื่อยท่องเที่ยวของเราตรงนี้นะเป็นท่องเที่ยวที่ผ่อนคลายเราขึ้นจากเรือเสร็จแล้วก็เราไปหนวดควาเท้ากันวิธีการนวดฝ่าเท้าของเราเสร็จแล้วก็ไปกัวชา กัวชาเสร็จแล้วก็ตาก็ไปซื้อของฝากของฟันก็คือเราไปที่ที่กะปิเราสามารถไปตรงนั้นสามจุดเราไปสามจุดได้นะ แต่เราได้มาสูดบรรยากาศที่ฟังแล้วมองโลกที่กว้างทำให้ร่างกายของเรามีความสดชื่นได้สูดอากาศดีได้เป็นไง นักท่องเที่ยวที่มาอยากจะพักผ่อนขอให้มาที่ตรงนี้เองนะครับเพราะว่าเราทำทริปพักผ่อนนะครับการท่องเที่ยวแบบพักผ่อนมาได้ทุกฤดูกาลนะครับไม่ว่าหน้ามรสุมหน้าหนาวมาได้ทุกเวลานะครับบุคคลที่นี้พร้อมที่จะต้อนรับ อยากจะเห็นภาพนี้อยู่ อยู่ให้ติดตาอยู่ให้นานๆนะครับเพราะบางจากจะพัฒนาตรงยี่เพ็งให้เป็นธรรมชาติอยู่แบบเดิมๆให้ตลอดไปนะครับ